สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจนิราศเมืองแกลงที่เคารพทุกท่านตอนนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ครับบริเวณหน้าปั๊มเชลโพทองตอนนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บริเวณหน้าปั๊มเชลโพทองมีผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายมีผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายเดี๋ยวตามแอดไปดูในจุดเกิดเหตุกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนเหตุหรืออุบัติเหตุแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็มากระจายข่าวหน่อยนะครับจะได้รับรู้ข้อมูลและข่าวสารจะได้ชะลอความเร็วกันว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บริเวณหน้าปั๊มเชลโพทอง อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เบื้องต้นบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายครับบาดเจ็บหญิงหนึ่งราย จักรยานยนต์กับรถยนต์เสียหลักเฉี่ยวชนกัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยกำลังเร่งให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ
หนึ่งสองสามแปดห้าฮัลโหลครับ พี พี หนึ่งสามสามสัดส่วนแปดสิบห้า
ตอนนี้
เขาแปดสิบเก้า
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลือยังไงก็ช่วยกระจายข่าวเพื่อตามหาญาตินะครับกระจายข่าวเพื่อตามหาญาติหน่อยครับเป็น Honda Wave ร้อย น่าจะร้อยยี่สิบห้าป่ะครับนะครับสีน้ำเงิน ทะเบียนรถนะครับ หนึ่งกไก่นหนูจันทบุรีห้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งกไก่นหนูจังหวัดจันทบุรีห้าเจ็ดเจ็ดสองช่วยกระจายข่าวเพื่อตามหาญาติหน่อยนะครับย้ำทะเบียนครับ Honda Wave สีน้ำเงินทะเบียนรถหนึ่งกไก่นหนูจันทบุรีห้าเจ็ดเจ็ดห้าตอนนี้กำลังนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายส่งยังโรงพยาบาลแกลงครับ เสียหลักเฉี่ยวชนกับรถอีซูซุครับสีบอล
คนคนขี่มันบาดเจ็บเลยนะ
นอหนู บอใบไม้นอหนูครับสองเก้าเก้าระยองครับ
ดูว่าเยอะ ไม่มีเลย มาเออนั่นก็มันถึงมาดูเลย
ตกลงก็ได้ไหม
ดูปั้มดูท้อง
ตกลงก็ได้หรือ แจ้งเจ้าหน้าที่
ตกลงไม่ต้องแจ้งเขาบอกว่าไม่ต้องแจ้งเขารอแฟน
ไม่ต้องแกล้งก็รอแฟน
อ๋อไม่เขารอแฟน เบื้องต้นตอนนี้ ผู้ได้รับบาดเจ็บรอญาติมาที่เกิดเหตุอยู่นะครับ และขอขอบคุณและกันเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยพุทธศาสตร์ทุกจุดทุกนาย ที่มาร่วมกันเคลียร์การจราจร ขอบคุณจากใจจริง น่าจะเป็นแฟนเขานะครับพี่ลองไปคุยครับ ลองไปคุยกับผู้ ได้รับบาดเจ็บครับ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรแกลงไปอย่างสูงขอขอบคุณเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านทุกคน ที่กดติดตามกดกระจายข่าวเพจนิราศเมืองแกลงของเราครับขอให้ทุกท่านทุกคนครับอายุวันโนสุขังพลังจะเดินทางไปไหนไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกล ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนเทินกับผมโมนิราศเมืองแกลงสองศูนย์ ขอย้ำจุดเกิดเหตุที่บริเวณหน้าปั๊มเชลโพทองครับช่วยหลบช่วยหลีกให้กับรถเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายส่งยังโรงพยาบาลแกลงด้วยนะครับ กับผมโมนิราศเมืองแกลงสองศูนย์ขอยุติการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ